ขนมจีนว่ะ หืม เฮ้ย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 
เอาแล้วเขาอยู่กินยังไงพี่อ่อน ไม่เป็นไร
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
ช่างมัน ไม่อันนี้ไม่เป็นไรคนละอันเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันบ่เป็นหยังแต่นอกจากมันจะหักแค่นั้นล่ะ แต่ไอที่เป็นเล็กอ่ะ
ไอ้เศร้าค่ะ
ไอ้นุ่ยมันออกไปแล้ว อย่างนะ
เดี๋ยวคุณหมอเขาส่งให้
ใครนะ
ในดำใจพี่น้องเขามาจากใต้ว่ามาจาก มาจากเมืองนอก
มาเด้อครับมาเด้อมากิน
มาจากเมืองนอกเขาส่งให้
ขนมจีน
เอาสินมันล้างโฟมเดี๋ยวลูก
ใส่ไก่ครับใส่ไก่ กับตำบักหุ่ง
อยู่ที่ไหนวะ
แม่คนเหนียวมากินเลย
เอาซื้อข้าวเหนียวมามันกินไว้อย่าเหยียบล้างโฟมมันเปื้อน
นี่ตำบักหุ่งครับนี่ตำบักหุ่ง
โอ้อันนี้เสียงแวดเลย
เอาเฮ้ยกระดูกมันสิมาติดคอดิเฮ้ย
ปล่อยมัน
มันเปื้อนแล้วลูก
มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อมากินพร้อมกันเลย
พี่ก็ต้องเอาโทรศัพท์มา
มันอยู่ที่นี่ มาหน่ะกับบ้า มันไปหาลูกมันยัง
บอกไม่เงินมันเงินเหลือยังจ่ายค่าบ้าน
ปีกไก่อันบักใหญ่แล้วครับปีกไก่อันบักใหญ่เลย
นี่แต่มันรับผิดชอบค่าบ้าน
ปีกไก่ปีกไก่
แต่มันได้ส่งไหมล่ะ
นะ
ได้ส่งลูกมันบ่
ส่งทุกเดือนเดือนละพัน เงินเดือนมันได้มื้อละ300เองเดี๋ยวนี้คนงานหลายมีแต่คนเขาไปเฮ็ดงานกันเบิดเลยพวกที่ออกเขาไปขึ้นเบิดเลย
อืม แต่มันก็ต้องทำไปก่อนนะ
เศรษฐกิจจังซี่
มาเฮามาลองซิมตำบักหุ่งเบิ่งมันแซ่บบ่
อืม มันหนวกหู
มากินกันเลยครับกินกันเลย
อืม
เบิ่ง หนังสะท้อนชีวิตจริง นอนดูโทรศัพท์ นอนดู
ดูคลิปไหนดูไปแล้วก็ไปติดตามนะ
เอา ของยาพาก็เปิด YouTube ดูบ้าง
เนี่ย
มันบ่มีเกมที่ว่ามันโหลดไว้อยู่มันมีอยู่เครื่องที่ พี่ศิลป์จนยอนที่น้องศิลป์โหลดเกมมาไว้เนี่ย
ทำไมเกมถึงไม่มีอ่ะ
นี่อยู่ในเครื่องยาวน่ะ
ตะกี้มันเบิ่ง
หาดู
YouTube ทุกมื้อนี้มันบ่เบิ่ง
นี่เด้อครับนี่เด้อผักมีเป็นถาด ผักถาดหนึ่งกินให้เบิดเด้อ ตำบักหุ่ง นี่ตำบักหุ่ง อันนี้ขนมจีน
ไม่อยากกินของแปลกก็ได้
ใส่ไก่ใส่เลือดไก่ ใส่ข้อไก่
เอาไปว่า
ได้ยัง
เอาออก
ได้แล้ว ไปปวนญาติพี่น้องเขามากเพิ่งเดือนเพิ่งสิกลับ
มันเห็นหมา
เห็นหมาบ่เป็นหยังดอก
อะไรนะพี่ออน
ญาติพี่น้องมาจากเมืองนอก
มาเด้อครับนี่คำใหญ่ๆเด้อครับคำใหญ่ๆกินไปนำกันนะครับ
เขาให้เท่าไหร่ล่ะ
เพราะท่านหายคนลุ่มหลายโพด ได้แต่ค่ากิน
เขาจะให้อยู่บ่
อีสุนารีเฮ็ดศัลยกรรม จนฮอดทุกมื้อ
อ่ะพี่ออนเขาจะให้อยู่บ่
แต่ยังว่าเขาบ่ทันให้ยังว่าไปบ้านก็ได้แต่กินกัน
ก็นั่นล่ะเขาจะให้อยู่ตีเศรษฐกิจแบบนี้
เขาบอกว่าเขา โอ้ไปบ้านเพิ่นจั่งสิโอนมาให้ เพราะว่าอยู่นี่เขาให้แค่กินกันเขาบ่ได้ให้เงิน แต่พี่น้องคนอื่นน่ะได้อยู่แต่แบบเพิ่นบ่ได้ แต่ได้น้อยส่วนใหญ่เขาซื้อแจกกินมานี่เบิดเงินเป็นแสน ให้ผัวโอนมาต้องเขาก็เลยถามว่าเอาเงินมาเฮ็ดหยังหลายแท้
ก็ใช่ไง ไม่แม่นแล้วเข้ามาก็สิ
ผัวโอนเงินค่าเครื่องมาให้กลับเลยเนี่ย
อืม ไม่ใช่ว่าแหมมาถึงก็จะลุมเอาลุมเอาเนาะแห้งเนาะ กินแจกให้กินให้กินอยู่เนาะจอยเนาะ บ่ว่าดอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแต่ว่าเออสิให้มาแจกเงินมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่ออม
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้ใครเขาจะเอาเงินมาแจก ถึกฝรั่งขี้เหนียวดีบ่ดีบ่ได้กลับประเทศซ้ำ บ่โอนเงินให้เนาะ เอามึงเอาเงินมาเป็นแสนแต่เบิด
ก็เบิดไปเป็นแสนแสนกว่า จนโอ้ยผัวโอนเงินค่าเครื่องบินมาให้ด้วย
หึ
สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ